สวัสดีครับพี่หนุ่มจากช่องครัวลูกกรุงนะครับ ระหว่างเดินทางกลับบ้านเห็นมีผลไม้ ประจำถิ่นน่าสนใจครับเลยว่า ซื้อกลับบ้านไปซะหน่อย ตลาดนี้ชื่อตลาดลูกหว้านะครับ อำเภอนิคมพัฒนา จังหวัดระยองนะครับจะอยู่ระหว่างเส้นระยองไป พัทยานะครับ ไปหาซื้ออะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านกันนะครับ ไปดูกันครับ ผลไม้ ขนมขบเคี้ยวของฝากนะครับ กรอบ ผลไม้ประจำถิ่นก็เป็น สับปะรดนะครับส้มโอ ที่เห็นเยอะแยะแถวๆนี้นะครับ สละสุมาลีเกรด A บวก3 โล 200
ชิมได้นะคะ อันนี้จ้ะ
อ๋อครับแต่เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ทุเรียนทอด
ทุเรียนทอดกับอะไรครับ
ขนุนทอดค่ะแล้วก็เป็นพวกขนุนทอดขนุนอบกรอบ
ทุเรียนกับขนุนทอด ครับ แล้วก็มีของแห้งเหมือนกันทุเรียนทอดขนุนทอด ปลาทอด120 บาท100
2 โลกว่าไม่เป็นไรหรอกนะ
สละสุมาลีเหมือนเดิม สละเยอะแยะเลย
เอาเบอร์ไหนก็ไม่เอา 100
อันนี้อะไรครับ มะปราง มะปรางพิจิตร
เอาเป็นพวง มันพวงมัน2 โลมันไม่ใช่พวงละโลไงแม่
130 100 มะปราง
อะไรไปแบ่งเองเนาะ
มะปรางแล้วก็มะยงชิดใช่ไหมคล้ายๆกัน
นี่ค่ะมะยงมะปรางเลยจ้า
อันนี้มะยงชิด
จ้า
แล้วก็นี่อะไรมะปราง มะปรางสุพรรณ
เดี๋ยวหนูเลือกให้เลยแม่เนื้อสวย
มีสุพรรณกับพิจิตรนะครับ
โลละ100จ้ะนี่350นะแม่ สวยๆจ้ะโลละ 100ถ้ามะยงชิดนครนายก120
3 โลครึ่ง 350
บาท
แล้วก็มีสับปะรด7 โล 100นี่ครับ7 กิโล 100ลูกเล็กลงมานิดนึงเป็น
เอาแกงชิ้นเลยแม่กินได้
8 กิโล 100นะครับ
ออกที่ของขายอ่ะ
ข้างในก็เป็นของแห้ง ด้านในครับ
โอ้ย30ยังแจ๋ว350
ปลาหมึกนี่อร่อยนะกับแกล้ม
โอ้ย ยังแจ๋วอยู่ทำไมล่ะ
เนี่ยกินเป็นกับแกล้มอร่อยเลยปลาหมึกเนี่ย
มันเป็นตัวเลข
ใช่ไหม มี อะไรนะถ้าเป็นสามรสยิ่งอร่อยกว่านี้อีกอันนี้อะไรเนี่ยนะฮะ
รถจอดอยู่ไหนนะ
เนี่ยอันนี้ก็อร่อย
ใช่ไหมจ๊ะ
ด้านในก็อีกเยอะเลย แพ็คของฝาก แบบห่อเล็กๆนะครับไม่ต้องเยอะเอาไว้กินบนรถ เหลือไปฝากข้างบ้านได้ เต็มไปหมดเลยกล้วยทอดก็มี <laughs> ส่วนตัวแล้วผมชอบนี้มากเลยนะครับยิ่งกินยิ่งมัน แป๊บๆหมดถุงเลย <laughs> ไปดูผลไม้กันต่อครับเจนุชก็จะซื้อผลไม้กลับไปบ้าน
ก่อนได้นะคะมาดูก่อนได้
อันนี้
หวานนะคะหวานนะ
7 กิโล100 สับปะรด
จ้ะ เนื้อดีกินได้เลย
มะปราง 50
80 บาท
80 บาท
มะยงชิด 80อ้าวถูกกว่าร้านเมื่อกี้นะ
หวานนะ
<laughs> นี่ฮะ
ชิมได้ค่ะ
สวยๆเลย
อันนี้มะปราง
อันนี้มะปรางโลเท่าไหร่
มะปราง100ค่ะ
อันนี้อะไรมะปราง
มะปราง100 เดียว
มะปรางหวาน
มะปรางจากจังหวัดเลยครับ
นคร
อ๋อ 100 เดียวกิโลละ100ก็ไม่แพงนะ
นคร
ชิมไหมคะ
แล้วก็สละสุมาลี70ถูกกว่าร้านเมื่อกี้
พุทธราสุมาลี
เออเดี๋ยวเรามาซื้อ
<laughs> นี่ก็อันนี้60อันนี้ไซส์เล็กลงมาหน่อยนึงใช่ไหม
อันนี้มันร่วงนะ
อันนี้จะลูกใหญ่กว่านิดนึง70อันนี้ถูกกว่านะครับ
รับอะไรกันดีคะคุณก้อนเลยจ้า
แล้วก็ ของฝากเหมือนกันเมื่อกี้
ได้เดี๋ยวเราไปจังหวัดที่เราต้องซื้อ
จำหน่ายสินค้าคล้ายๆกันมีกุ้งแห้งด้วย
ไปกุ้งแห้งตัวใหญ่มาก
กุ้งแห้งใหญ่มากเลยใหญ่แบบอวบๆเลยนะ
มีเล็กมี
นี่200 150กุ้งแห้ง
หาอะไรไหม
ตัวแบบใหญ่มากเลยอวบเลยนะครับ ปลาหมึกนี่ไง
ดูได้ค่ะ ถามแม่ค้าได้นะพี่
ไป
ถามร้อยได้นะถาม
10 โล 100
ไม่ค่อยเค็ม
<laughs> เอากลับไปไงนี่10 โล 100 7 โล 100ก็มีอ่ะไป สละสุมาลีอีกแล้ว อันนี้50ไซส์เล็กนะครับ
ก่อนได้เลยนะ
100คล้ายๆกัน มะยงชิดมะปรางมะปรางหวาน นะครับ มะปรางหวานโลละ70คล้ายกัน ไปดูข้างหน้าครับ ของฝากกลับบ้านนะครับ เวลาไปเที่ยวก็ ซื้อกลับไปกินเองบ้างไปฝากเขาบ้าง ส่งไปรษณีย์ไปให้ พ่อให้แม่ที่ต่างจังหวัดก็ได้นะครับ
เข้ามาเลือกข้างในได้นะคะ
50เนี่ยถูกกว่าเดิมอีกยิ่งเดินมาไกลยิ่งถูกกว่าเดิมอีก
ร้านได้ถูกค่ะ
<laughs> อันนี้ 70นะครับ ถูกอยู่แล้ว
เอารถหรือเปล่าเนี่ย
โลละ50นะฮะไม่แพงเลย
แถมมาที่
ไปซื้ออยู่กรุงเทพนี่ราคานี้ไม่ได้เลยนะครับ
โล 90อ่ะโลละ 10 100
ปลากุเลาตัวใหญ่ก็มีนะคะปลาอินทรีก็มีค่ะ
อะไรนะ
โล90หรือ100
อ๋อเหรอ
อันนี้เอาออกได้ไหม
เจนุชเลือกเองเลย
ซื้อมันจะได้เท่าไหร่เลย
อันนี้เป็นปลากุเลาค่ะ
โอ้โอ้โอ้
โอ้น่ะ
<laughs> อ้าวลองชั่งดูดิ
เท่าไหร่แล้ว
ครับ
อ๋อยังไม่ถึง
จ่ายตังไป นะครับ ก็อยู่ตรงข้ามกันกับแมคโดนัล นะครับแล้วก็ฮาร์ดแวร์เฮาส์นะครับ ครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวลูกกรุงในการทำคลิป คงเดินทางกลับกันจริงๆแล้วฮะ <laughs> แวะหลายที่แล้วเดี๋ยว จะกลับเย็นเลยนะครับ เดี๋ยวหมดแรงก่อน เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ มาจบที่ร้านสุดท้าย <laughs>
เดี๋ยวนะคะ